สวัสดีค่ะพบกับประกันในทุ่งลาเวนเดอร์เช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้กิ๊กมีคลิปดีๆคลิปใหม่นะคะเป็นประกันสุขภาพตัวที่เรียกว่า OPD ค่ะ OPD คือประกันที่ให้ความคุ้มครองกรณีที่คุณเป็นผู้ป่วยนอกนะคะไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยเล็กน้อยหรือการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุเพียงแค่คุณทำประกัน OPD ตัวนี้ของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะก็ให้ความคุ้มครองคุณไม่ต้องจ่ายเงินนะคะบริษัทประกันจ่ายให้ตามวงเงินที่คุณเลือกไว้เรามีแผนให้เลือกตั้งแต่ห้าร้อยบาทจนสูงสุดคือ สามพัน บาทนะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปฉบับเต็มนะคะสรุปแบบประกันแบบนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะพบกับกิ๊กเช่นเคยค่ะกับช่องนี้ค่ะประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้นะคะกลับมาพบกับกิ๊กในคลิปใหม่ในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะขออนุญาตขึ้นเลขที่ใบอนุญาตตัวแทนก่อนค่ะกิ๊กเป็นตัวแทนของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตค่ะพบกันเช่นเคยค่ะเป็นประจำนะคะทางช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์สำหรับคลิปนี้นะคะกิ๊กจะมาอธิบายนะคะแบบประกันสุขภาพนะคะอีกแบบหนึ่งซึ่งกิ๊กยังไม่เคยทำสรุปมามาเลยนะคะซึ่งจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะประกันในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะกิ๊กขอนำเสนอสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพค่ะตัวที่เรียกว่า OPD OPD หลายๆคนรู้จักหรือว่ายังมีอีกหลายคนไม่รู้จักนะคะ OPD คือสัญญาสุขภาพนะคะที่คุ้มครองกรณีที่คุณเป็นผู้ป่วยนอกผู้ป่วยนอกหมายความว่ายังไงผู้ป่วยนอกหมายถึงเวลาคุณไปหาคุณหมอไปโรงพยาบาลแล้วค่ะเป็นผู้ป่วยนอกคือไปหาหมอสาเหตุเจ็บไข้ไม่สบายต่างๆนะคะแล้วหาหมอเสร็จแล้วรับการรักษาเสร็จแล้วรับยาแล้วกลับบ้านก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ได้นอนโรงพยาบาลแบบนี้ค่ะเรียกว่าผู้ป่วยนอกวันนี้เรามาทำความเข้าใจกับประกันสุขภาพที่คุ้มครองหากคุณเป็นผู้ป่วยนอกหรือที่เรียกว่าย่อๆว่า OPD นะคะว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับแบบประกันสุขภาพของเมืองไทยประกันชีวิตของเรานะคะ OPD ของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะคุ้มครองเมื่อคุณเป็นผู้ป่วยนอกนะคะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะคะก็สามารถเบิกประกันได้นะคะหากคุณทำประกันสุขภาพตัวนี้นะคะไม่ว่าจะเจ็บเล็กๆน้อยๆคุณก็ไม่ต้องกังวลนะคะ OPD เราดูแลคุ้มครองหมดไม่ว่าคุณจะเจ็บป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าบาดเจ็บจากอุบัติเหตุก็ตามสามารถใช้แผน OPD แผนนี้ได้เลยค่ะ ข้อดีของแผนนี้มียังไงบ้างก็คือคุณสามารถใช้ได้สูงสุด สามสิบ ครั้งต่อปีนะคะแล้วก็เรามีถึง เจ็ด แผนให้คุณเลือกนะคะตามความต้องการตามความเหมาะสมของตัวคุณเองเลยว่าคุณอยากได้แผนที่คุ้มครองค่ารักษาพยาบาล OPD เนี่ยค่ะต่อครั้งครั้งละเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะว่า เจ็ด แผนมีแผนอะไรบ้างให้คุณเลือกเรามาดูด้านความคุ้มครองกันก่อนค่ะสำหรับ OPD แผนนี้นะคะจะคุ้มครองทั้งกรณีเจ็บป่วยและก็กรณีบาดเจ็บจากอุบัติเหตุนะคะ ครอบคลุมหมดเลยค่ะ หากเป็น OPD ผู้ป่วยนอกนะคะ บริษัทจะจ่ายผลประโยชน์ให้ตามแผนที่คุณเลือกทำเลยค่ะ เงื่อนไขมีมีอะไรบ้างนะคะ เงื่อนไขก็คือจ่ายให้สูงสุด หนึ่ง ครั้งต่อวันไม่เกิน สามสิบ ครั้งต่อปีนะคะ และกรณีเป็นโรคแทรกซ้อนนะคะ จากโรคเดียวกัน รับการรักษาต่อเนื่องไม่เกิน เจ็ด วัน แต่ถ้าห่างกันมากกว่า สิบสี่ วัน เราก็เริ่มนับเป็นโรคใหม่นะคะ ส่วนค่ายาค่ะก็ได้ตามวงเงินตามแผนรวมอยู่ในแผนที่คุณเลือกไว้แล้วนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ค่ายาไม่เกิน สิบ วันต่อ หนึ่ง ครั้งค่ะ เรามาดูกันค่ะว่า OPD มี เจ็ด แผน มีแผนที่ราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ คุณอาจจะเลือกแผน กิ๊กจะไล่ตั้งแต่น้อยไปมากนะคะ เริ่มต้นที่ ห้าร้อย สูงสุดคือ สามพัน นะคะ แผนแรกคือแบบ ห้าร้อย บาทค่ะ แผนที่สอง แบบ แปดร้อย บาท แผนที่สาม แบบ หนึ่งพัน บาท แผนที่สี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แผนที่ห้า สองพัน บาท แผนที่หก สองพันห้าร้อย บาท และแผนสุดท้ายแผนที่เจ็ด สามพัน บาทค่ะ ก็คือค่ารักษาพยาบาลกรณีเป็นผู้ป่วยนอกสำหรับการรักษาพยาบาลครั้งใดครั้งหนึ่งนะคะ บริษัทประกันก็จะออกให้ตามแผนที่คุณเลือก เช่นคุณทำแผนแบบ หนึ่งพัน นะคะ การรักษาพยาบาลครั้งนั้นถ้าคุณไปเข้าเป็นผู้ป่วยนอกอย่างเงี้ยค่ะ ค่ายาค่าหมออะไรต่างๆค่ะ บริษัทประกันก็จะคุ้มครองให้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ถ้าสมมุติว่า ไปหาครั้งนั้น แปดร้อย บาทอย่างเงี้ยค่ะ แปดร้อย บาทคุณก็ไม่ต้องจ่ายเอง เพราะคุณมีวงเงิน หนึ่งพัน บาทเพียงพอ แต่ถ้าคุณทำวงเงิน หนึ่งพัน บาท แล้วไปหาหมอครั้งนั้น หนึ่งพันสองร้อย อย่างเงี้ยค่ะ บริษัทประกันจ่ายให้ หนึ่งพันสองร้อย คุณออกเอง อันนี้เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเลือกแผนให้เหมาะสมตามความต้องการ และก็ลองคิดดูค่ะว่าคุณน่าจะต้องใช้แผนไหนอะค่ะ แต่ถ้าเป็นกิ๊กแนะนำนะคะในรูปแบบของโรงพยาบาลเอกชนทั่วๆไปนะคะ รักษาพยาบาลก็เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ พัน สองพัน สามพัน นะ เพราะฉะนั้นกิ๊กจะยกตัวอย่างเดี๋ยวจะมียกตัวอย่างกิ๊กจะยกตัวอย่างแบบ ถ้าคุณเลือกทำแผน หนึ่งพัน แผน สองพัน แผน สามพัน เบี้ยประกันเป็นเท่าไหร่บ้างนะคะ อย่างที่ย้ำกันไปแล้วนะคะว่า ทำได้ คุ้มครองยังไง คุ้มครองไม่เกินหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวัน หมายความว่าในหนึ่งครั้งคุณไปหาหมอได้แบบหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวัน เท่านั้นหนึ่งวันใช้สิทธิ์ OPD ได้ หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ รวมทั้งปีไม่เกิน สามสิบ ครั้งต่อปีนะคะ ใครทำประกัน OPD แบบนี้ได้บ้างนะคะ ทำได้ตั้งแต่อายุ หก ขวบถึง แปดสิบ ปีนะคะ และที่ดีมากๆเลยก็คือคุ้มครองคุณไปจนถึงคุณอายุ เก้าสิบเก้า ปีเลยนะคะ เป็นแบบประกัน OPD ที่ให้ความคุ้มครองยาวนานจริงๆค่ะ คุ้มครองจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีนะคะ และแน่นอนค่ะ ก่อนที่คุณจะทำประกันสุขภาพที่เรียกว่า OPD ตัวนี้คุณต้องทำประกันชีวิตด้วย เดี๋ยวกิ๊กจะมีประกันชีวิตมาแนะนำและกันแบบง่ายๆนะคะ ที่ควรทำคู่กับ OPD นะคะ เรามาต่อกันค่ะว่าวันนี้ขอยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเบี้ยประกันของเพศชายอายุ สามสิบ ปี ถ้าคุณอยากจะทำประกันสุขภาพที่คุ้มครองหากเป็นผู้ป่วยนอกหรือเรียกว่า OPD นะคะ วันนี้กิ๊กเลือกมาให้ สาม แผนก็คือแผน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท และ สามพัน บาทนะคะ เรามาดูเฉพาะเบี้ยประกันสุขภาพตัว OPD ตัวนี้ก่อนยังไม่รวมเบี้ยส่วนประกันชีวิตนะคะ ถ้าคุณผู้ชายอายุ สามสิบ ปีเลือกแผน หนึ่งพัน บาทนะคะ เบี้ยประกันจะเป็น สามพันสี่ร้อยสิบสาม บาทค่ะ ถ้าแผน สองพัน บาท เบี้ยประกัน สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด บาทต่อปี ถ้าแผน สามพัน สูงสุดนะคะ ก็คือเบี้ย หกพันหกร้อยยี่สิบ บาทต่อปีนะคะ และหากให้แนะนำประกันชีวิตที่ควรจะทำคู่กับแบบนี้นะคะ กิ๊กขอแนะนำสองแบบนะคะ เพราะทั้งสองแบบคุ้มครองคุณจึงถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีซึ่งจะสอดคล้องกับความคุ้มครองของ OPD ที่คุ้มครองคุณถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีเช่นเดียวกันนะคะ กิ๊กแนะนำสองแบบแบบนี้ค่ะ แบบแรกนะคะ จะเป็นแบบยอดฮิตค่ะ ก็คือแบบตลอดชีพเมืองไทย Smart Protection เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ นะคะ เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ หมายความว่าตัวทุนชีวิตตัวหลักคุณชำระเบี้ยประกัน ยี่สิบ ปี คุ้มครองคุณจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีหลักการทำงานง่ายๆค่ะ ในช่วง ยี่สิบ ปีแรกคุณชำระเบี้ยประกันทั้งในส่วนของเบี้ยประกันชีวิต และเบี้ยประกันสุขภาพตัวเมื่อสักครู่นี้นะคะ และในปีที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ คุณไม่ต้องชำระเบี้ยประกันชีวิตแล้ว เพราะคุณชำระไปครบแล้ว ยี่สิบ ปีนะคะ ตั้งแต่ปีที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ค่ะ คุณก็จะจ่ายเฉพาะเบี้ยประกันที่ให้ความคุ้มครอง OPD เท่านั้น แล้วคุณก็จะมีความคุ้มครอง OPD ตลอดคุ้มครองคุณไปตลอดจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี และตัวส่วนตัวที่สองนะคะที่แนะนำก็คือเป็นตัวคุ้มครองตลอดชีพ เก้าสิบเก้าทับเก้าสิบเก้า หมายความว่าคุณก็ชำระเบี้ยประกันชีวิตไปเรื่อยๆด้วยค่ะ จนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีชำระไปเรื่อยๆพร้อมกับ OPD ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไปจ่ายไปเรื่อยๆก็มีความคุ้มครองไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ถ้ากิ๊กยกตัวอย่างที่ทุนประกัน สองแสน บาทเท่ากันเฉพาะเบี้ยส่วนประกันชีวิตนะคะ ถ้าตัวแรก เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ ทุน สองแสน บาท เบี้ยจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อย บาทต่อปี และแบบที่สองคุ้มครองตลอดชีพ เก้าสิบเก้าทับเก้าสิบเก้า บอกก่อนเลยค่ะ แบบนี้เบี้ยจะถูกกว่านะคะ ถ้าทุนเท่ากัน สองแสน นะคะ เบี้ยจะตกอยู่ที่ปีละ สองพันแปดร้อยสี่สิบ แล้วกิ๊กมาเลือกจับคู่กันนะคะ ถ้ากิ๊กเลือกจับคู่ตัวที่ถูกกว่านะคะ ก็คือคุ้มครองตลอดชีพนะคะ ทุน สองแสน บาทนะคะ เพศชายอายุ สามสิบ ปีนะคะ เบี้ยประกันตัวนี้ สองพันแปดร้อยสี่สิบ บาทต่อปี และหากเลือก OPD สามพัน ดีกว่า กิ๊กเลือก สามพัน นะคะแผน OPD สามพัน เบี้ยจะอยู่ที่ หกพันหกร้อยยี่สิบ บาท เมื่อเราเอาจำนวนเลขเบี้ยประกันชีวิต และเบี้ยประกันสุขภาพ OPD มาบวกกันนะคะ คุณผู้ชายท่านนี้นะคะ ก็จะชำระเบี้ยเพียงปีละ เก้าพันสี่ร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ได้ความคุ้มครอง OPD ครั้งละ สามพัน บาทนะคะ คุ้มครองต่อเนื่องไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีกันเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาเรามาดูที่ระยะเวลารอคอยกันหน่อยค่ะ เป็นอะไรที่ คนที่ทำประกันสุขภาพควรจะทราบนะคะ ว่าระยะเวลารอคอยคืออะไร ระยะเวลารอคอยหรือเรียกว่า waiting period คือพูดง่ายๆนะคะที่อธิบายเข้าใจง่ายๆ ก็คือระยะเวลาที่ประกันไม่คุ้มครองนั่นเอง หมายถึงว่าเขาจะเริ่มคุ้มครองคุณนะคะ หมายถึงเริ่มจะคุ้มครองหมายถึงจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้คุณนะคะ หลังจากที่เลยระยะเวลารอคอยไปแล้วนะคะ ตัวประกันสุขภาพตัวนี้นะคะ มีระยะเวลารอคอย สาม กลุ่มนะคะ ที่จะพูดทีละกลุ่มนะคะ ก็จะมีระยะเวลารอคอยตั้งแต่ สามสิบ วัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน และ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เรามาดูว่าแต่ละโรคมีโรคอะไรบ้างที่อยู่ใน สามสิบ วัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน และ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะขึ้นด้านข้างนะคะ นี่ขอยกตัวอย่างก่อน ถ้าเป็นโรคทั่วๆไปอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปวดหัว เป็นไข้หวัดใหญ่ เป็นโรคปวดท้อง ท้องเสียอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเรียกว่าโรคทั่วไปนะคะ ก็คือมีระยะเวลารอคอยเพียงแค่ สามสิบ วัน รวมทั้งโควิดด้วยนะคะ โควิดอยู่ในกลุ่มนี้ค่ะ หมายถึงคุณทำประกันก่อน สามสิบ วัน หลัง สามสิบ วันนะคะ ตัวนี้เริ่มคุ้มครองเลยนะคะ โรคทั่วไปนะคะ มีระยะเวลารอคอย สามสิบ วัน เรามาดูกลุ่มที่สองค่ะ กลุ่มที่มีระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหมายถึงก็ประมาณ สี่ เดือน คุณต้องผ่าน สี่ เดือนนี้ไปก่อนนะคะ ถึงจะคุ้มครองโรคเหล่านี้ค่ะ มีโรคอะไรบ้างขึ้นให้ด้านข้างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้องอกถุงน้ำหรือมะเร็งทุกชนิดนะคะ โรคริดสีดวงทวาร ไส้เลื่อนทุกชนิด ต้อเนื้อหรือต้อกระจกค่ะ การตัดทอนซิลหรืออะดีนอยด์ นิ่วทุกชนิด เส้นเลือดขอดที่ขา เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดปกติ ชื่อโรคเหล่านี้นะคะ ต้องเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันถึงจะคุ้มครอง มาต่อกันที่กลุ่มที่มีระยะเวลา รอคอย หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ มาต่อกันที่กลุ่มที่มีระยะเวลารอคอย หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ ว่ามีโรคอะไรบ้างนะคะ ก็คือโรคต่อมไทรอยด์ โรคลมบ้าหมู โรคเบาหวาน โรคภูมิแพ้ โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และโรคเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร โรคเหล่านี้นะคะ มีระยะเวลารอคอย หนึ่งร้อยแปดสิบ วันค่ะ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกกันเนี่ยค่ะว่าประกันสุขภาพให้รีบทำวันที่คุณยังแข็งแรงดีนะคะ แล้วทำก่อนก็หมายความว่าเริ่มคุ้มครองก่อนได้เลยนะคะ กิ๊กมาสรุปให้อีกครั้งนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เป็นคลิปสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพจากทางเมืองไทยประกันชีวิตตัวที่คุ้มครองกรณีที่คุณเป็นผู้ป่วยนอกนะคะ หรือเรียกว่า โอ พี ดี นะคะ มีทั้งหมด เจ็ด แผนนะคะ แผนเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าร้อย ทำได้สูงสุดไม่เกิน สามพัน บาทนะคะ เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะ ไม่เกินวันละ หนึ่ง ครั้งและทั้งปีไม่เกิน สามสิบ ครั้งต่อปีนะคะ ตัวนี้ต้องทำควบคู่กับประกันชีวิตนะคะ และยังไงก็ตามนะคะย้ำกันอีกครั้งค่ะว่าทำได้ตั้งแต่อายุ หก ปี จนถึงอายุ แปดสิบ ปี และคุ้มครองคุณไปยาวๆ จนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีค่ะ และถ้าท่านใดนะคะสนใจนะคะจะซื้อเพิ่มเป็นความคุ้มครองกรณีผู้ป่วยนอกเพิ่มขึ้นนะคะ บางท่านสนใจทำไปแล้วเฉพาะกรณีคุ้มครองกรณีเป็นผู้ป่วยในเนาะแล้วอาจจะอยากทำเพิ่มหรือบางท่านอาจจะยังไม่มีประกันสุขภาพเลย แล้วก็อยากจะเพิ่มความคุ้มครองที่คุ้มครองหากเจ็บป่วยไม่สบายไม่ว่าจะเป็นเจ็บป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าบาดเจ็บจากอุบัติเหตุก็เข้ารับการรักษาเล็กๆน้อยๆเป็นกรณีผู้ป่วยนอกได้นะคะ ก็แนะนำให้ซื้อประกันให้ทำประกันสุขภาพตัว OPD ตัวนี้นะคะ และถ้าท่านใดนะคะ สนใจให้กิ๊กคำนวณเบี้ยประกันให้หรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ หรือยังไงก็ติดต่อผ่านไลน์กิ๊กด้านข้างนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะขึ้น คิว อาร์ Code ให้ด้านข้างนะคะ แอดไลน์ประกันขีดกลางลาเวนเดอร์ค่ะ แล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อของกิ๊กไว้ด้วยในด้านนี้ด้านข้างนี้นะคะ แล้วยังไงก็ตามค่ะ หลายๆท่านนะคะ อยากชมคลิปประมาณไหนเรื่องอะไรนะคะคอมเมนต์บอกมาได้หรือโทรศัพท์มาบอกกิ๊กได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงตอนนี้นะคะ วันนี้กิ๊กลาไปก่อน สวัสดีค่ะ